สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่แจ้งข่าวบุญเชิญชวนท่านชายแมนๆนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ทุกจังหวัดก็ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังค่ะ เชิญชวนชายแมนๆนะคะ ลงพื้นที่กันด้วยความปลื้มใจ โดยบรรยากาศในการลงพื้นที่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาของทีมงานศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมุกดา วัดป่าภูดิน บรรยากาศนะคะ เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ อะเลิร์ท เบิกบานถึงตัวถึงใจถึงเป้ากันทุกบ้าน ไปกันทุกซอยนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอทุกปีนะคะ จนชาวบ้านเนี่ยจำโครงการบวชได้นะคะ ทำให้ท่านชายสมัครบวชหลายๆท่านนะคะ อ่า เรียกว่ารู้หน้าที่นะคะ ทำ เอ่อ ทำหน้าที่ของการเป็นชายแมนๆนะคะ ในทุกๆปี ซึ่งทีมงานชวนบวชก็ได้สอบถามนะคะ ท่านชายที่สมัครบวชในโครงการนี้ก็ได้รับคำตอบว่าบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา นอกจากนี้นะคะ การบวชยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย และตอนนี้ชายแมนๆนะคะ ก็ได้เข้าโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์ได้เตรียมอาสาสมัครและผู้นำบุญตั้งบูธบวช เอ่อ ตั้งบูธตรวจนะคะ เอ ที เค วัดความดันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเลิศเบิกบานเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเข้าไปในทุกซอยนะคะ ในทุกบ้านจริงๆค่ะ ทั้งพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะคะ ทำหน้าที่กันอย่างคึกคักเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากสมัครแล้วก็เริ่มเข้าโครงการกันแล้วค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆท่านที่ได้ชวนบวชในครั้งนี้ค่ะ สาธุนะคะ
ออกทุกวันก็ได้ทุกวันนะคะ ก็คือเหมือนว่าชายแมนแมนรอรอพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่ากัลยาณมิตรของพวกเราก็ช่วยกันหาช่วยกันบอกตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็แจ้งมาที่ที่ศูนย์เนาะก็รวมตัวกันเพื่อแบบว่าไปปิดเคสให้ให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเขามาแน่นอนอะไรเงี้ยมาชัวร์อย่างเงี้ยคือเหมือนไปสร้างความมั่นใจให้กับชายแมนแมนว่ามาบวชแล้วคุณจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง ก็เป็นการเสริมเสริมแบบว่าเสริมกำลังใจให้เขาแบบฮึกเหิมที่จะแบบว่าจากเรือนมาเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะอะไรเงี้ยก็ลงลงลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอเจอชายคนเนี้ยแล้วก็มีมีโครงการบวชแบบนี้นะคะเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่บางที่แม่เขาเพิ่งเสียอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่สามารถที่จะไปไปงานครั้งสุดท้ายของแม่เขาได้คือเขาอยู่มุกดาหารอ่าเคสนี้นะแม่แม่อยู่ชลบุรีแล้วแม่เสียแล้วแบบด้วยโควิดเขาไปไม่ได้เขาก็แบบว่าเหมือนกับว่าเสียใจอยู่ลึกๆที่ไม่สามารถไปงานงานแม่ ครั้งสุดท้ายได้ พูดปุ๊บน่ะ เขาก็ร้องไห้เลยนะ เขาจะตั้งใจบวชให้แม่เขา แล้วแล้วคราวนี้เขาก็โทรกลับมาว่า พอดีผมมีเพื่อนคนนึง เออ ที่อยากไปกับผมด้วย ก็แบบว่าเหมือนเป็นการแบบว่าอุปทานอุปสมบทชวนชวนกัน หลวงปู่ก็ช่วยเราตาม มีกัลยาณมิตรแบบพวกเราที่ที่ต้องลงลงลงหมู่บ้านลงพื้นที่เพื่อไปชวน อ่า ไปชวน แล้วก็ไปชี้ว่าอานิสงส์ที่ในการบวชนี่แหละ เราก็จะไป แล้วก็วันนี้ก็จะไปลงหมู่บ้านสามขา หมู่หมู่บ้านของคุณครูตุ๋ยกัลยาณมิตรของเราอีกคนนึง ซึ่งที่ผ่านมาเราลงหมู่บ้านนี้ก็ก็ก็ไม่เคยพลาด ถึงแม้ไม่ได้เราก็แบบว่า เออ เราก็เหมือนว่าได้ทำหน้าที่อะไรเงี้ย